โอ้ โอ้ ครับ โอ้ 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 แกบ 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 อุ้ย ធំមែន โอ้ โอ้ โอ้
จับลง
โชว์ โชว์นะ មើលកែប អូ
ว้าว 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 นี่นะครับ อ่ะ ใกล้ๆ อะไรกัน ไปเลย เรื่อยๆ ถ่าย ถ่าย ถ่ายอะไรเงี้ย ถ่ายอะไรเงี้ย โอ้ โย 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 ได้ ได้
โอ้
เฮ้ย แม่ง เฮ้ย นี่ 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 ว้าว ว้าว ว้าว
ว้าว នោះ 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 ត្រានោះ សនោះ
โอ้ย
ប៉ះដៃเลย เต็มที่เลย
សល់អើយ ដល់ត្មង
អូ កែបចេញ កែបចេញ អូ
โอ้ย
កែបចេញ
โอ้ย
វាទៅលឿនเด้อ កែបនេះ វាលួចចេញលឿនណា
វាចាក់លួចកែប វាចាក់លួច លួចមុងលឿន លួចមុង
អូយ ងូទៅមុនណែហែក វាមិននៅ អូ តើអញមកពីព្រឹកឯង
นี่ นี่ ដាក់សន្ទូចនេះ បងចេញ បងចេញ พาท่านมาดูการนะฮะ ลอกคลองครับวันนี้ นะครับ นี่นะ ก็นะครับ นะฮะ SK 201 ครับ วันนี้ก็เป็นนะฮะ อบจ.สุรินทร์นะครับ นี่ก็มาลอกคลอง อันนี้ก็เป็นห้วยระวีนะครับ
นาตังเก้าซิตี้
นาตังเก้าซิตี้ครับ ก็ได้พาชมนะครับว่าห้วยนี้นะฮะ ปลาเยอะมากนะครับ นี่มาแล้วครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับ นี่นะ ปลาเยอะมากครับ แล้วก็มีจระเข้ด้วยนะครับ ว่ามีนะฮะ มีเด็กนะครับ ลงไปเล่นน้ำแล้วก็นะครับ หายตัวไปลึกลับนะครับ เป็นเรื่องเล่ามานะครับ จาก
ที่มันนอนอยู่บ้านแล้วครับ
สมัยก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ดูปลาครับ ปลาเยอะมากนะครับ นี่ครับ มาชมกันนะครับ โอ้โห เนี่ยปลาไหลนะครับ
ไหนครับ
ปลาไหลเยอะมากนะครับ
ไหนครับ
นะฮะ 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 เว้ย เด้อ ผู้ใหญ่เว้ย
มาครับ มาชมกันนะครับ
เอามาชมกัน
โอ้ โอ้ย ไอ้หลาม อุ้ย โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย ไอ้หลามครับ โอ้โห ครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ
ปลาไหลบ่ ปลาไหล
นี่ครับ ของแท้ครับ โอ้ ได้เลย จับไปเลย โอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ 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 เฮ้ย โอ้ โอ้โห นี่ครับ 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 เป็นๆ นะครับ โอ้โห วันนี้จะๆ นะครับ นี่นะฮะ ไอ้เหลือมนะครับ โอ้ นี่ความยาวประมาณ 3 เมตรได้นะครับ โอ้โห นี่ครับ นี่นะครับ นี่งูเหลือมนะครับ แพ้เชือกกล้วยนะครับ โอ้โห ผมเล่นไปนะว่าแล้วนะฮะ ทำไมคลองนี้ถึงไม่มีปลานะครับ งูเหลือมกินหมดนะครับ แต่เพิ่มเหมือนปลาบ่อตอนปรึกกันนะจ๊ะ ฮะ นี่ครับ นี่ครับ ไอ้ไหล โอ้ นี่กำลังลอกคราบนะครับ หนูกำลังจะลอกคราบ หนูอิ่มนะครับ ดูแล้วมันน่าจะอิ่มนะครับ โอ้โห ตัวไม่ใช่เล็กๆ นะครับ นี่ครับ โอ้โห
โอ้ย ยกแซ่จ้า
กิแซ่ กิแซ่ น่าจะหอยจัน ไอ้ตัวปวดตัวหอย ปวดตัวหอย
พามาดูนะครับ เจ้าโกเว SK นะ 210 นะครับ ส่วนมากเราจะเห็นแต่ SK 200 นะครับ จะเป็นนะ 210 นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นนะฮะ ระบบไฟฟ้านะฮะ ทั้งลำแล้วนะครับ นี่เป็นนะฮะ เป็นตัวพิเศษนะครับ มือยาวนะฮะ ก็ไว้สำหรับนะ ลอกคลองนะครับ มาดูกันนะครับ
นี่ครับทีมงาน
นี่นะครับทีมงานนะฮะ
นักประดาน้ำครับ เอาเลย ผมจะสร้าง เฮ้ย ลูกพี่
นี่ก็เป็นทีมงานนักประดาน้ำนะครับ นี่เคยประดาน้ำนะครับ เก็บศพนะฮะ หญิงสาวกระโดดน้ำตายก็นะฮะ หลายรายแล้วนะครับ ดูที่เป้ารู้นะครับ
มีงานติดต่อได้นะครับ
พามาชม นะครับ ต้องการนะฮะ งมนะครับ สรรพสิ่งทุกชนิดนะฮะ ก็ติดต่อได้ นี่ครับ ติดต่อมาประดาน้ำนะครับ งมหอยได้นะ งมหอย งมปลาได้หมดนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ โอ้
นี่ครับ อูอา อูอา มาแล้วครับตัวหนึ่ง
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มือแรกครับ ไอช่อนนะฮะ เนี่ย ขนาดกำลังล่ำดีเลยนะครับ
มาอีกแล้วครับ
มาแล้วครับ มาลุ้นกันนะครับว่า นะครับ มือนี้จะได้อะไร โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็ปลาไหลเล็กๆ นะครับ ยัง ยัง ยังนะฮะ ยังนะครับ เมื่อกี้แจ็คพอตไอ้เหลือมแล้วนะครับ
โอ้ มาอีกแล้วครับ
แจ็คพอตหรือเปล่า โอ้ เงียบกริบเลยนะฮะ โอ้ย ยังไม่ระทึกนะฮะ ยังไม่ระทึกนะฮะ ยังเงียบๆ อยู่นะครับ
ด้วย
โอเค สีเช้ามา สีเลย โอ้ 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 เงียบกริบเลยนะครับ สงสัยจะมีของดีแล้วครับ เพราะว่าไม่มีปลาติดมาสักตัวครับ น่าจะเจอตัวใหญ่แล้วครับนี่ น่าจะเจอไอ้เหลือมนี่นะครับ